พยาบาลแอบใช้นิ้วคนไข้ที่ไม่ได้สติสแกนแอปโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง เรื่องนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ จรรยาบรรณอยู่ที่ไหน คืออย่างนี้ค่ะ Facebook ยศวีนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความระบุใจความได้ประมาณว่าพ่อของเธอเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วแหละ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้มีการรักษากับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งหลังจากที่พ่อเสียเนี่ยแฟนตนเองก็ได้มีการกดเข้าแอปธนาคารของพ่อนะคะ แต่พบว่ามียอดเงินเนี่ยหายไปค่ะ เมื่อได้มีการเช็คประวัติการโอนแล้วก็พบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีพ่อเนี่ยเข้าบัญชีชื่อนางสาวสุธามาศ เออ เรื่องนี้ค่ะ เจ้าของเรื่องเขาก็ได้มีการเล่านะคะว่ามีการโอนเงินครั้งแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสี่ นี่แหละจำนวน หนึ่งพัน บาท หลังจากที่พยาบาลได้มีการนำโทรศัพท์มาวิดีโอคอลให้แฟนตัวเองเนี่ยคุยกับพ่อ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อก็เรียกได้ว่าไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ ไม่ตอบรับไม่ตอบสนองแล้วแหละ ไม่มีทางโอนเงินได้แน่นอน แอปธนาคารของพ่อเนี่ยเป็นแบบสแกนนิ้วนะคะ แล้วก็มีการใช้รหัสเดียวกับรหัสล็อกเครื่องอะค่ะ โดยพบว่าพยาบาลคนนี้เนี่ยเอานิ้วของพ่อแฟนตัวเองเนี่ยไปสแกนเข้าแอป แล้วก็กดโอนเงินค่ะ โอ้โห ทำได้ยังไงเนาะ เมื่อไล่ดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเงินจากในบัญชีของพ่อนะคะ ที่มีอยู่ตอนแรกเนี่ย ห้าพัน บาท กลับเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ทั้งทั้งที่หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาเนี่ย ตนแล้วก็แฟนไม่ได้คุยกับพ่อแล้วแหละ เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่รู้สึกตัวละ อีกทั้งแฟนตัวเองเนี่ยก็ได้คุยกับพยาบาลทุกวันค่ะ แต่กลับมีการโอนเงินถึง สาม ครั้ง โดยที่ไม่มีการแจ้งใดๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าของเรื่องเนี่ยได้มีการระบุนะคะว่าได้ติดต่อไปทางโรงพยาบาลแล้วแหละ ทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าไม่ทราบเรื่องเลย เบื้องต้นเนี่ยทางโรงพยาบาลบอกว่าจะดำเนินการไล่พยาบาลคนดังกล่าวเนี่ยออก แล้วให้ทางฝั่งตัวเองเนี่ยแจ้งความได้เลย ซึ่งตนเองเนี่ยได้บอกว่ามีการไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห งานนี้ทำได้นะคะ หากินกับคนป่วยเนาะ ใจคอเนี่ยทำด้วยอะไร ยังไงก็หวังนะคะว่าจะออกมามีการขอโทษขอโพยใดๆ หรือออกมาแก้ตัวรับผิดอะไรก็แล้วแต่ เออ หรือว่าจะออกมาขอโทษ หรือจะออกมายังไงขอให้ออกมาช่วยชี้แจงสักนิดนึงอ่ะ ก็แค่หวังว่านะคะ ว่าจะออกมารับผิดชอบในเรื่องนี้บ้าง ออกมาแสดงความรับผิดชอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม